เหตุที่คนทำดีได้ชั่ว ทำชั่วได้ดี พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวันเมืองราชคฤห์ พระอานนท์ได้กราบทูลให้ทรงทราบถึงเรื่องที่พระสมิทธิ ตอบปัญหาของโปตลียบุตรแต่เพียงแง่เดียว ทำให้คนอื่นเข้าใจผิด ทรงตำหนิว่าเป็นคนเปล่า เพราะปัญหาบางข้อต้องแยกตอบแล้วทรงจำแนกกรรมที่บุคคลทำแล้วได้รับผลดีหรือชั่วแบ่งออกเป็นสี่พวกคือ 1. คนบางคนที่เกิดมาชอบฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดกามพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโลภมากพยาบาทและเห็นผิด ตายแล้วไปนรกก็มีเพราะผลกรรมชั่วที่ทำไว้ในชาตินี้ จะต้องได้รับผลในชาติหน้าและก็ชาติต่อๆไป 2. คนบางคนที่เกิดมาชอบฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดกามพูดปด พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโลภมากพยาบาทและเห็นผิด ตายแล้วไปสวรรค์ก็มีที่เป็นดังนี้เพราะเหตุว่า กรรมดีที่ทำไว้ในชาติก่อนๆกำลังให้ผลอยู่ ส่วนกรรมชั่วที่ทำในปัจจุบันยังไม่ให้ผล หรือเมื่อเวลาใกล้ตาย มีความเห็นชอบคือมีสติ จึงถือเอาอารมณ์นั้นไปเกิดในสวรรค์ 3. คนบางคนที่เกิดมาไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดกามพูดจริงไม่พูดส่อเสียด พูดคำสุภาพไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภไม่พยาบาทและเห็นชอบ ตายแล้วไปสวรรค์ก็มีเพราะกรรมดีที่ทำไว้ในปัจจุบันให้ผล ต้องได้รับผลดีในชาติหน้าและชาติต่อๆไป 4. คนบางคนที่เกิดมาไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดกามพูดจริงไม่พูดส่อเสียดพูดคำสุภาพไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภไม่พยาบาทและเห็นชอบ ตายแล้วไปนรกก็มีที่เป็นดังนี้ก็เพราะ กรรมชั่วที่ทำไว้ในชาติก่อนๆกำลังตามมาให้ผลอยู่ ส่วนกรรมดีที่ทำไว้ในปัจจุบันยังไม่ให้ผลหรือเวลาใกล้ตาย มีความเห็นผิดคือขาดสติ จึงถือเอาอารมณ์นั้นไปเกิดในนรก มหากรรมวิภังคสูตร พระสูตรนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงกฎแห่งกรรมไว้ชัดเจนแจ่มแจ้ง ก็คือเมื่อเราทำดีแล้วได้รับผลชั่วก็จะได้ไม่ท้อแท้ใจ ยอมรับความจริงว่าเพราะผลของกุศลกรรมเก่าของเราเองกำลังให้ผลเราอยู่ ใจของเราก็ย่อมจะสงบสุขได้ บางคนบางท่านก็ทำดี ชาตินี้ทำแต่บุญทำแต่กุศล ทำไมชีวิตของเราจึงต้องเป็นอย่างนี้ มีแต่เรื่องไม่ดีเข้ามา ฉะนั้นก็จงจำไว้ว่า กรรมเก่าหรือบาปเก่า ที่เราเคยทำเมื่อแต่ชาติปางไหนเราก็ไม่อาจทราบได้กำลังให้ผลอยู่ ส่วนกรรมดีบุญกุศลที่เรากำลังทำอยู่นี้ โอกาสต่อๆไปก็ย่อมจะให้ผลแน่นอนเมื่อบาปอกุศลที่เราเคยทำไว้ ได้จืดจางลงไป เจริญธรรม